เมืองของแพง เพจดังแฉอีก รวงผึ้งต้นละ สองหมื่น กระถางชุดละ สองหมื่นหกพัน บาท เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เพจ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน ยังคงเดินหน้าหาความผิดปกติการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการของรัฐอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้เปิดเผยการจัดซื้อต้นรวงผึ้งต้นละ สองหมื่นเก้าสิบแปดจุดหกห้า บาท โดยระบุว่าไม่ได้มีแค่เพียงทองอุไรต้นละ หกพันเก้าสิบจุดห้าสิบ บาทยังมีต้นรวงผึ้งต้นละ สองหมื่นเก้าสิบแปดจุดหกห้า บาท ขนาดลำต้น สี่ นิ้วจัดซื้อมา สอง ต้น เป็นเงิน สี่หมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสิบ บาท ล่าสุดสภาพยืนต้นตายหนึ่ง ใกล้มรณาหนึ่ง พิกัดอยู่หน้าจวนผู้ว่าพังงาเป็นอีกหนึ่งในแพงทุกรายการของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองพังงา งบประมาณของจังหวัด ล่าสุดนะคะ เพจดังยังได้ออกมากล่าวอีกว่า ยังเปิดเผยข้อมูลใหม่โดยระบุรายละเอียดว่า นี่คือกระถางต้นไม้ราคาชุดละ สองหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสามจุดเก้าสิบ บาท จัดซื้อมา สอง ชุด รวมเป็นเงิน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปดสิบ บาท จากการตรวจสอบหน้างานพบว่าเป็นกระถางปูนเปลือย แบบยาวขนาดความยาว สามจุดห้า เมตร กว้าง ศูนย์จุดหกสิบ เมตร สูง สี่สิบห้า เซนติเมตร หนา แปด เซนติเมตร วิศวกรของเราคำนวณค่างานทางวิธีหล่ออิฐ มอนฉาบผิวกับหล่อปูน รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้แล้วราคาไม่เกินอันละ สองพัน บาท และสภาพอย่างที่เห็นไม่มีเหลือต้นไม้สักต้น พิกัดอยู่ตรงรูปปั้น สามพญาบริรักษ์ภูธร อดีตเจ้าเมืองพังงา นี่ก็เป็นอีกรายการในโครงการปรับภูมิทัศน์คลองพังงาของจังหวัดพังงา โดยงบทั้งโครงการ สามสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับมีการเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ และช่วยชี้แจงข้อเท็จจริงออกมา โดยก่อนหน้านี้นะคะ เพจดังกล่าวก็ได้ออกมาเปิดเผยการจัดซื้อต้นทองอุไรต้นนี้ โดยราคาต้นละ หกพันเก้าสิบจุดห้าสิบ บาทซื้อทั้งหมด สามสิบเจ็ด ต้น รวมเป็นเงินทั้งหมด สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบแปดจุดห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับภูมิทัศน์คลองพังงาของจังหวัดพังงา เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตั้งอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดมาแล้ว